ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่องเตือนภัยผู้สูงวัยต้องรู้เมื่อไปโรงพยาบาล อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า เมื่อท่านไปในที่สาธารณะ เช่นโรงพยาบาล หน่วยงานราชการต่างๆ ที่มีผู้คนไปใช้บริการจำนวนมาก แม้เป็นสถานที่ปลอดภัย แต่ก็อาจมีมิจฉาชีพแฝงตัวมา เตือนไว้โปรดระวังภัยจากคนแปลกหน้า พฤติกรรมของมิจฉาชีพ ตีสนิทแอบอ้างเป็นญาติ หรือแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ ทำทีขอยืมใช้โทรศัพท์ หลอกติดตั้งแอปพลิเคชัน ซึ่งอาจเป็นแอปควบคุมโทรศัพท์มือถือ หรือแอปดูดเงิน พูดคุยหลอกลวงเอาทรัพย์สิน ท่องไว้ ไม่เชื่อ ไม่ให้ ไม่ไว้ใจ ไม่โดนหลอก โดยสามารถแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือ โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โทร หนึ่งห้าเก้าเก้า ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด